สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ถึงชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอะไรคะ คุณครู Amnuey Phandara นะคะที่ชั่วโมงที่แล้วครูได้ให้นักเรียนศึกษา นะคะในการจัดการ เตรียมความพร้อมใช่ไหมคะการเตรียมความพร้อมในการเรียนนะคะวิชาภาษาไทย แล้วคุณครู นะคะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้อ่านหนังสือใช่ไหมลูก อ่านหนังสือล่วงหน้าหรือเปิดหนังสืออ่านล่วงหน้าศึกษาหนังสืออ่านล่วงหน้าหนังสือที่เราใช้ประกอบใช่ไหมลูกก็คือวรรณคดีวรรณกรรมนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะเราจะใช้หนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมในชั้นม.1 ประกอบลูก นักเรียนที่เข้ามาแล้วนะคะนักเรียนที่เข้ามาแล้ว นักเรียนหยิบหนังสือนะคะหยิบหนังสือเรียนของนักเรียนแล้วเปิดหน่วยที่1ลูกนะคะเปิดหน่วยที่1นะคะเปิดหน่วยที่1เลยใครที่หยิบมาแล้วเปิดหน่วยที่1ลูกแล้วก็เตรียมปากกาด้วยลูกเตรียมปากกา นะคะ เตรียมปากกาไว้จดบันทึกอะไรก็ได้นะคะที่นักเรียนอยากจดลงไปในชั่วโมงนี้นะคะนักเรียน เตรียมปากกาแล้วสมุดไว้ข้างๆลูกนะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วครูให้นักเรียนได้เตรียมนะคะหนังสือนะรอเพื่อนที่ยังไม่ได้เปิดลูกนะคะบางคนยังไม่เปิดบางคนยังไม่ได้ เข้ามานะคะนักเรียนจะได้เตรียมความพร้อมแล้วก็ได้เรียนไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้นักเรียนจะได้เรียนหน่วยที่1เรื่อง นะคะเรื่องนิราศภูเขาทองนักเรียนใครเคยไป นิราศภูเขาทองได้เคยไปเห็นบ้างของจริงไหมลูก นักเรียนเคยเห็นของจริงไหมคะนักเรียนยังไม่เคยเห็นบางคนบอกว่าเคยไป นะคะภาพที่ครูขึ้นให้นักเรียนดูเป็นภาพเจดีย์ภูเขาทองนะคะ ภาพสวยงามมากเลยลูกนะเหลืองอลามนี่คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ใน ชั่วโมงนี้นะคะภาพนักเรียนดูแล้วใครเปิดแล้วนักเรียนดูภาพหน้าที่2 3นะคะดูวันนี้เราจะมา รู้ความเป็นมารู้ประวัติผู้แต่งนะคะ แล้วก็สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่านิราศคืออะไรใช่ไหมลูกนักเรียนนะคะเปิดแล้วนะคะนักเรียนเตรียมความพร้อมเปิดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครูจะเข้า แสดง PowerPoint ให้นักเรียนเห็นนะลูกว่าสิ่งที่เราจะเรียนวันนี้นักเรียนเรียนรู้นะคะครูจะเปิด PowerPoint ทีละ หน้าให้นักเรียนได้ชมนะลูกแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกับคุณครูนักเรียนดูเห็นไหมคะหน้าจอนะคะก็ขึ้นมาว่าเราจะเรียนเรื่องนิราศภูเขาทองใช่ไหมลูก ดู PowerPoint ต่อไปนะลูกPowerPoint ที่นักเรียนเห็นไหมคะจะขึ้นภาพใช่ไหมลูก จะขึ้นภาพเจดีย์ภูเขาทองภาพเมื่อกี้นี้ที่เรียนเห็นนะภาพตอนแรกใช่ไหมลูกแล้วมีตัวหนังสือเลื่อนให้นักเรียนเห็นด้วยว่าเราจะเรียนเรื่องนิราศภูเขาทองวิชานะคะลูก นักเรียนเห็นแล้วเห็นไหมชื่อนิราศภูเขาทอง นิราศแปลว่าอะไร นิราศนักเรียนต้องรู้ก่อนนะคะนิราศก็คือการพลัดพราก การพลัดพรากจากคนรักแต่เราไม่ได้จากไป ตลอดชีวิตหรือจากกันไปเลยไม่ใช่ลูกอันนี้แค่เป็นการเดินทางนะคะการเดินทางนิราศภูเขาทองเห็นไหมคะที่เราจะเรียนในเรื่องนี้นะคะดูต่อไปลูก PowerPoint ใน ต่อไป วันนี้เห็นไหมคะเราจะเรียนจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อน ทุกอย่างเหมือนนักเรียนมีจุดหมายปลายทางว่านักเรียนจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนักเรียนไปเที่ยวแล้วไปทำอะไรบ้างนี่คือจุดประสงค์เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมคะลูก นักเรียนต้องรู้จุดประสงค์ในการเรียนรู้ จุดประสงค์เห็นไหมลูกที่ครูขึ้น PowerPoint มาให้ จุดประสงค์ในการเรียนรู้มีทั้งหมด4หัวข้อลูกที่เราจะต้องเรียนในเรื่องนี้แต่วันนี้ เราจะเรียนแค่เรื่องที่จุดประสงค์ที่1ลูกกับจุดประสงค์ที่2แค่นั้นพอก่อนนะคะเรายังไม่เจาะลึกเอาน้ำจิ้มก่อนนะเป็นน้ำจิ้มก่อนนะเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับที่มาเห็นไหมคะ และจุดประสงค์ในการแต่งนิราศภูเขาทองว่า จุดประสงค์ในการแต่งนิราศภูเขาทองเนี่ยเพื่ออะไรแล้วก็ข้อที่2บอกชีวประวัติของสุนทรภู่ได้แต่ข้อ3ไว้เราเรียนในชั่วโมงต่อไปคือบอกคำประพันธ์เนื้อหาเรื่องย่อแล้วก็สรุปเนื้อหาวรรณคดีและวรรณกรรมอันนั้นตั้งแต่ข้อที่3 4เนี่ยไว้เรียนในชั่วโมงต่อไปนะลูกแต่วันนี้เราจะเรียนแค่กี่จุดประสงค์คะ2จุดประสงค์พอนะคะเอาง่ายๆให้รู้ความเป็นมาก่อนดู สไลด์ PowerPoint เป็นภาพที่สวยงามนะคะอันนี้ภาพ มาดูค่ะ สถานที่ในภาพที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้นี้ เป็นภาพเจดีย์ภูเขาทองตั้งอยู่ที่ภูเขาทองนะคะ ของนักเรียนก็เห็นอยู่ในภาพในหนังสือก็มีนะคะภูเขาทองเนี่ยเป็นวัดโบราณในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกี่ยวข้องกับวรรณคดีนิราศที่มีชื่อของสุนทรภู่ก็คือนิราศภูเขาทองลูกนะคะ ดูในต่อไป นะคะตรงนี้นักเรียนก็เห็นแล้วว่า สิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะมันคืออะไรเห็นไหมลูก นี่คือนิราศภูเขาทองนะคะสิ่งที่นักเรียนได้เห็นว่า ลำดับต่อไปนักเรียนได้ศึกษานักเรียนได้เห็นนะคะว่านิราศภูเขาทองเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะลูก ดูต่อเห็นไหมสถานที่ นะคะ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งพอนักเรียนเห็นสถานที่แล้วชื่อเรื่องแล้วได้รู้จุดประสงค์แล้วนะคะก็ตอนนี้นักเรียนก็ต้อง ศึกษานะคะ ดูซิให้นักเรียนศึกษาตามหัวข้อต่อไปนี้นะที่มาและจุดประสงค์ในการแต่งนิราศ ประวัติ เห็นไหมคะ ให้นักเรียนศึกษาตามหัวข้อต่อไปนี้นักเรียนต้องศึกษาตามครูนะคะก็คือเรื่องนิราศภูเขาทองนะคะว่ามีจุดประสงค์ในการแต่งนะคะคืออะไร นะลูก ตอนนี้มาดูค่ะ สิ่งที่นักเรียนเห็นเห็นไหมที่มา นักเรียนเห็นหรือยังลูกที่มาและจุดประสงค์ในการแต่งนิราศภูเขาทองนะคะนิราศภูเขาทอง นะคะเมื่อกี้ครูแจ้งไปแล้วว่านิราศแปลว่าการพลัดพราก จากหญิงคนรักแต่เราไม่ได้พลัดพรากไปตลอดชีวิตนะลูกไปแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะก็คือการเดินทาง นิราศก็คือการเดินทางนะลูกนะคะการแต่งนิราศใช้กรอน สุภาพหรือกรแปดแต่กรสุภาพหรือกรแปดในกรนิราศนี้จะแตกต่างจาก กรแปดนะคะเรื่องนิราศกรนิราศจะขึ้นด้วย วรรครับแต่อันนั้นไว้เรียนลักษณะคำประพันธ์แต่นี้มาดูที่มาก่อนลูก ที่มาและจุดประสงค์ในการแต่งนิราศภูเขาทองเห็นไหมคะนิราศภูเขาทองนักเรียนดูในหนังสือประกอบได้เลยนะลูกในหนังสือหน้าที่2 3นิราศภูเขาทองเนี่ยแต่งในปีพุทธศักราช 2371 ใช่ไหมคะ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยคือรัชกาลที่2นะคะนักเรียนต้องเห็นไหมเราบูรณาการไปถึงวิชาสังคมประวัติศาสตร์ได้อีกเห็นไหมไม่ใช่เรียนเฉพาะวิชาภาษาไทยนะลูกนะคะเสด็จสวรรคตไปแล้วนะคะและ เพื่อมาเล่าการเดินทางจากวัดราชบูรณะหรือวัดเลียบ ไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนักเรียนดูภาพแรกในหนังสือของนักเรียนไปด้วยเห็นไหม สุนทรภู่นะคะในขณะที่แต่งเรื่องนี้คือบวชอยู่ก็คือผนวดเห็นไหมคะ อันนี้คือที่มาและประวัตินะลูกแต่นี้มาดูลูก ตรงนี้นักเรียนเห็นที่มาและประวัติแล้วแต่นี้เรามาดูประวัติท่านสุนทรภู่เห็นไหมลูกPowerPoint ครูมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ สุนทรภู่มีพระนามเดิมว่า ภู่ นะคะเกิดในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่เท่าไหร่คะ1เห็นไหมสุนทรภู่เกิดในสมัยรัชกาลที่1นักเรียนต้องรู้แล้วนะประวัติศาสตร์ลูก2เห็นไหมคะเกิดในสมัยรัชกาลที่1เดิมชื่อว่าผู้นักเรียนเรียนมาแล้วชั้นประถม นักเรียนเรียนชั้นประถมประวัติสุนทรภู่เรียนมาแล้วทุกคนรู้จักดีประถมแต่มาม.1 นักเรียนก็เรียนตรงนี้หน่อยนะคะเพิ่มเติม ทบทวนความรู้เดิมต่อไปสุนทรภู่เกิดที่เท่าไหร่ที่เราจัดวันภาษาไทยแห่งชาติเห็นไหมที่เราจัดภาษาไทยวันภาษาไทยจะมีประวัติสุนทรภู่ก็คือสุนทรภู่เกิดวันที่26มิถุนายน 2329ลูก สุนทรภู่เคยศึกษาอยู่ที่วัด ชีปะขาวปัจจุบันคือวัดศรีสุดารามนะลูกนะคะนี่คือประวัติของสุนทรภู่เอาต่อ ประวัติของสุนทรภู่ในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยคือรัชกาลที่2เมื่อพระองค์โปรดเกล้า โปรดกระหม่อมเห็นไหมคะให้เข้ารับราชการในกรมพระอารักษ์กรมพระอารักษ์สมัยก่อนนะคะสุนทรภู่เนี่ยก็แสดงความสามารถในการเก่งเรื่องกาบกรอนแต่งนิราศแต่งอะไรได้เก่งมากเพราะเป็นคนเจ้าบทเจ้ากรลูกนะคะจนเป็นที่พอพระราชหฤทัย พอพระราชหฤทัยคือพอใจเหมือนเธอทำอะไรให้พ่อแม่ประทับใจ ทำให้คุณครูได้ประทับใจก็เป็นที่พึงพอใจประทับใจหรือทำให้คนรักได้พึงพอใจนะคะความดีหรือสิ่งที่เรียนทำแล้วทำด้วยใจนะคะแต่สุนทรภู่เนี่ยก็เป็นที่แต่งกลอนถูกใจของรัชกาลที่2นะคะด้วยความดีความชอบดังกล่าวสุนทรภู่จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น ขุนสุนทรโวหารนี่อันนักเรียนดูตามไปนะคะนี่คือประวัติ เป็นไงคะเรียนประวัติไปแล้วนะนักเรียนรู้แล้ว ตอนนี้สุนทรภู่เสด็จสวรรคตนะคะ ในสมัย รัชกาลที่2ตอนนี้แต่ง พอรัชกาลที่3ขึ้นครองราชย์เห็นไหมคะ พอขึ้นครองราชย์รัชกาลที่2เนี่ยสวรรคตลง ตอนนี้ชีวิตสุนทรภู่เป็นไงล่ะ ไม่มีที่พึ่งและไม่มีใครและพอรัชกาลที่3ขึ้นครองราชย์นะคะในฐานะกวีก็จะมี ความ รู้ความสามารถในการแต่งกลอนอีกสุนทรภู่ก็ ยังต้องเป็นที่ปรึกษา นะคะที่ปรึกษาเนี่ยคือปรึกษาในราชสำนักเหมือนเราอ่ะเป็นคนสำคัญมีอะไรใครก็มาปรึกษานะคะก็สิ้นสุดลงสุนทรภู่ก็ต้องออกจากราชการและออกผนวดหรือออกบวชในขณะที่เป็นพระนะคะนี่คือประวัติของสุนทรภู่แต่นี้ดูต่อ สุนทรภู่ ก็เป็นกวีเอกนะคะที่ได้รับการยกย่องซึ่งได้รับการยกย่องจาก อะไรคะองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลเป็นที่มีผลงานดีเด่นในด้านวรรณกรรมนี่คือประวัติของใครลูกเนี่ยนี่คือประวัติของใครลูกประวัติของสุนทรภู่นะคะ ตอนนี้นักเรียนมาเรียนรู้ว่านักเรียนต้องทำอะไรบ้างนะคะลูกนี่คือประวัติของท่านสุนทรภู่นะคะ ตอนนี้ค่ะนักเรียนเห็นแล้วนะคะว่าประวัติท่านสุนทรภู่มีอะไรแต่นี้ครูจะกลับ ไปหน้าแรกๆก่อนนะนักเรียนได้เห็นแล้วอันนี้เราไว้ทำในชั่วโมงต่อไปนะลูกงานได้รู้ประวัติความเป็นมานะคะว่าเรื่องนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคะครูกลับมาตอนแรกอีกครั้งหนึ่งนี่คือประวัติของสุนทรภู่นะคะนักเรียนได้รู้ประวัติแล้วนะคะครูก็จะเปิดสไลด์กลับมาว่าท่านสุนทรภู่เนี่ย ที่มานะคะวันนี้เรารู้ที่มาจุดประสงค์อะไรต่างๆนักเรียนดูในหนังสือของนักเรียนลูกครูจะ เพิ่มเติมตรงนี้นะลูกว่าประวัติจุดประสงค์ในการแต่งที่มาเนี่ย เราใช้ กลอนนิราศนะคะวันนี้เนี่ยให้นักเรียนรู้ก่อนประวัติรู้ที่มานะคะความเป็นมาว่าสุนทรภู่เป็นคนแต่งในสมัยรัชกาลที่3ขณะออกบวชนักเรียนดูรูปภาพในหนังสือของนักเรียนไปด้วยลูกเห็นไหมคะเป็นภาพเรือเห็นไหมคะเดินทางโดยทางเรือสุนทรภู่ออกบวชเห็นไหมภาพแรกเลยในหน้าที่2นะคะสุนทรภู่เก่งในด้านกาพย์กลอนเห็นไหมคะและนิราศแปลว่าการพลัดพรากวันนี้แล้วนักเรียนได้รู้เรื่องนิราศความหมายนิราศนิราศคือการพลัดพรากจากคนรักเห็นไหมคะ นิราศภูเขาทองเป็นนิราศเรื่องเอก เป็นนิราศเรื่องเอกคือของสุนทรภู่นะคะที่ออกเดินทางจากวัดราชบูรณะเห็นไหมคะ ในการแต่งนิราศเนี่ยมันมีประโยชน์เนื่องจากว่า สุนทรภู่นะคะ แต่ง ขณะที่ออกผนวดแล้วก็ได้เดินทางจากวัดราชบูรณะหรือวัดเลียบนะคะโดยทางเรือเรื่องนี้นักเรียนรู้ไหมว่านิราศภูเขาทองมันผ่าน สถานที่อะไรมากมายเดี๋ยวเราได้เรียนในชั่วโมงต่อไปนะคะว่าผ่านสถานที่อะไรเริ่มต้นจากกรุงเทพเห็นไหมคะเดี๋ยวเราไปไว้เรียนในชั่วโมงต่อไปอีกเพราะฉะนั้นในนิราศภูเขาทองเนี่ยสุนทรภู่ได้บรรยายนะคะเรื่องการเดินทางไม่ได้พรรณนาถึงความรักเพียงอย่างเดียวด้วยแต่สุนทรภู่ยังสอดแทรกข้อคิด สามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตและก็เกร็ดความรู้เกร็ดความรู้คือความเป็นอยู่สภาพความเป็นอยู่ของผู้คนในช่วงต้นสมัยรัตนโกสินทร์จนตลอดจนชีวิตของสุนทรภู่อีกด้วยนี่คือความเป็นมานะคะนิราศ นักเรียนรู้แล้วว่าสุนทรภู่มีผลงานมากมายมีเยอะแยะมากมายว่าใช้ในความสามารถในเก่งกาบกรเพราะนั้น เรื่องนิราศภูเขาทองนะคะในชั่วโมงนี้เนี่ยนักเรียนก็เห็นแล้วว่า เราได้เรียนนะคะได้เห็นสิ่งที่นักเรียนรู้ว่า ในนิราศภูเขาทองนักเรียนรู้ที่มารู้ประวัติ ข้อ 3 4 ลักษณะคำประพันธ์เราไว้ตอนหลังนะลูกอันนี้คือนิราศภูเขาทองที่นักเรียนได้เห็นครูก็จะเปิดในประวัติความเป็นมาต่างๆนะคะในเรื่องนี้ให้นักเรียนได้รู้ว่าโอ้นิราศภูเขาทองนะคะที่นักเรียนเห็น แล้วก็เรียนในชั่วโมงนี้มีอะไรบ้างนะคะนี่คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนต่อไปในชั่วโมงที่นักเรียนต่อจาก นี้นะคะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรแล้วก็นักเรียนได้ทราบนะคะนี่คือนิราศภูเขาทองเห็นไหมคะ วันนี้เราได้รู้ประวัติความเป็นมาชั่วโมงต่อไปลูกชั่วโมงต่อไป นักเรียนเราจะมาเรียนลักษณะคำประพันธ์นะคะแล้วก็ เรารู้ไปแล้วว่านิราศคืออะไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไรแต่นี้ต้องรู้ว่าลักษณะคำประพันธ์ให้นักเรียนไปศึกษาในหนังสือนะคะหรือนักเรียนไปอ่านประวัติของท่านสุนทรภู่หรือเปิด YouTube ดูอีกก็ได้มันมีเยอะแยะเลยประวัติในหนังสือของนักเรียนก็มีละเอียดมากมายว่าผลงานสุนทรภู่มีอะไรในหนังสือของนักเรียนก็มี ชั่วโมงต่อไปนะคะให้นักเรียนก็เตรียมหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมอีกเราจะมาเรียนลักษณะคำประพันธ์กันนะคะลูกในชั่วโมงนี้นะคะ เราได้รู้แล้วชั่วโมงหน้านักเรียนเตรียมอ่านหนังสือล่วงหน้าได้เลยนะลูกนะคะเป็นไงคะวันนี้ เรียนนิราศภูเขาทองนะคะบางคนได้ดูหนังเรื่องอเจ้า ได้รู้มาแล้ววันนี้เราได้เจอกัน เรียนในออนไลน์นะคะแล้วก็ได้เห็นได้ยินเสียงคุณครูนะคะนักเรียนบางคนตื่นเต้นนะเด็กใหม่นะลูกนะคะแล้วก็นักเรียนที่เป็นเด็กเก่าก็เปลี่ยนจากป .6 มาเรียนม .1 นักเรียนขอย้ำนะลูกนักเรียนต้องเข้าเรียนตามชั่วโมงคุณครูจะเช็คชื่อชั้นเลขที่นักเรียนเขียนลงไปนะลูกเพราะนั้นพยายามเข้าเรียน ชั่วโมงนี้คุณครูฝากนะลูกฝากให้นักเรียนไปดูลักษณะคำประพันธ์เดี๋ยวชั่วโมงหน้านักเรียนมาเจอคุณครูใหม่นะลูกนะคะ ใครมีอะไรเขียนใต้เม้นไว้นะคะวันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะเรายังไม่เจาะลึกถึงเนื้อเรื่องย่อนะลูกไว้ชั่วโมงต่อไปแค่วันนี้นักเรียนได้รู้เห็นภาพและรู้ความหมายว่านิราศแปลว่าการพลัดพรากเห็นไหมคะจบแล้วก็ภูเขาทองคือเราเห็นการเดินทางไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองซึ่ง เราเชื่อว่ามีพระบรมอัฐิของพระพุทธเจ้านะคะอันนี้วันนี้ก็ได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของท่านสุนทรภู่นะลูก วันนี้ชั่วโมงนี้ คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กทุกคนชั่วโมงต่อไปมาเรียนกับคุณครูอำนวยใหม่นะคะเข้าเรียนตามเวลาตามตารางสอนด้วยนะลูกสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน